เอาสาม ยี่เออสามสาม
三个十块
ก็สิบบาท เดี๋ยวอันนี้ครับคือ เอาพริกด้วย นี่ครับก็จะเป็นหอย พวกนี้นะ ล่าละนี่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  เออก็นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ เขาเรียกว่าสุดล่าอะไรอย่างไรไปดูครับผมนั่งกินตรงนี้เลย ช่วงที่รอเดี๋ยวรอดูเขาทำก่อน
啊，茄茄子。这一个十块三个，
ม้วน
哎呀，我做的地方，那么的。
สามตัว
哎，也也要辣的哦，放一点老干妈，一点点，
สิบ บาทก็ห้าสิบสามตัวห้าสิบ ตัวละ สิบหกบาท
这是老干妈对吗？
对。
啊，ใช้ยี่ห้อเดียวที่ประกอบชอบ
พริกอะไร
นั่นแหละ
อ๋อ นั่งนั่งนั่งขึ้นนั่งก่อนพี่ไม่เป็นไร นั่งนั่งนั่งเลยนั่งดูเลยนี่ มันสู้ๆอย่างนี้นะครับ ไอเนี่ยจำพริกนี้ได้ไหมที่ผมเคยกิน ที่ดอยแม่สลองแล้วก็ไปซื้อที่ลาวกินและที่เนี่ยเป็นเมืองหลวงของพริกนี่นะครับเขาเรียกว่าเป็นหม่าล่าเป็นพริกผสมกับเครื่องเทศพิเศษของประเทศจีนเขา สามตัวห้าสิบบาทตกตัวละสิบเจ็ดบาทสิบหกบาทครับ มันร้อนนิดนึงครับผมต้องใช้ วิจารณญาณในการกินด้วยเพราะว่า เดี๋ยวมันจะ ลวกปากผมนะครับนี่ครับ เป่าสามทีครับถ้าเกินอาจจะเย็นเกินไป ต้องถ่ายเขาหัวเราะด้วยนะ อืม อืม อร่อยมาก กระเทียมมันถึงใจมากเลยครับ เพื่อให้ต่อเนื่องผมจะเก็บไว้นี่กินทีหลังจะกินตรงนี้ก่อน อร่อยครับมันไม่อืมทำเยี่ยมจริงๆ ผมไม่ได้คนกินมั่วนะแล้วไม่อร่อยหมดทุกอย่างนะครับไอ้นี่มันมันถูกทางเลยครับ เป็นถนนสายอาหารที่ผมชื่นชอบมากเลย ร้อนครับ โอ้ยร้อนร้อนโอ้ยร้อน
来来分，拿过来分弟弟喂，给一粒给弟弟。
那谁好想跑啊？
ไม่มีที่เช็ดมือ
要一样的，
ดูใกล้ๆความอร่อยของมันฉุยๆนะ
那你给
Nanning ครับ
他的，那你
两个辣椒，两个
都一样的哦。
每一样两个辣椒，其他都不要辣椒啊。
快
点吧啊！
你吃的好吗？
快点吧。
哦，马上烤。
มีความสุขมาก อร่อยมากครับ
三杯这边是五块，十块钱五个。